โธ่ เก็บบาดนี้พี่น้องเนาะ ช่วงนี้นี่หากินสบายเนาะพี่น้อง เดี๋ยวอีก อยู่พุ้นมีนะ อยู่พุ้นมีประมาณสองสามโฮงพี่น้องเนาะ เห็ดปวกนี่ นี่หมอดงามๆ มีพี่น้องแบบนี้นี่ เห็นบ่ อ้าโธ่ นี่ล้างแล้วพี่น้อง สะอาดสะโอ้ง ดีครับ ซีนแห้งพี่น้อง ใส่เนาะ เพื่อความหอม นี่หน่อไม้นะ โอ้ย หน่อไม้นี่ต้มมื้อวานนี่แหละพี่น้องเอ้ย ผักก็งามนะพี่น้อง เห็นไหม ผักก็งาม อร่อยเลยนะ ปุ๊บ พี่น้องนี่ ว้า กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและฮักแพงเด้อ บ่ว่าสิอยู่ภายในและต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลิดเด็กดอยพี่น้อง โอเค สำหรับมื้อนี้เนาะ เช้ามื้อนี้บ่าวลิดจะพาพ่อแม่พี่น้องหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องเนาะ เนื่องจากว่ามื้อวานนี้เนาะ เฮาหาเจอเห็ดปวกพี่น้องเนาะ คือเฮากินหมดนะ สองคาบมื้อวานนี้เนาะ เพราะว่าเฮาปะด้นย้านมันเน่าพี่น้อง และสำหรับมื้อนี้บ่าวลิดเห็นเห็ดปวกอีกแล้วพี่น้องเนาะ กับน้องติม เจอเห็ดปวกอีกแล้ว หมานคือเก่าพี่น้องเนาะ และเฮาก็สิไปเก็บเห็ดปวกคือเก่า และก็มาเฮ็ดอาหารเช้ามื้อนี้เนาะพี่น้อง และก็เช้ามื้อนี้เนาะ อ้ายบ่าวลิดหมานนะพี่น้อง อ้ายเขาเนาะ เพิ่นเสียหญ้าอยู่ลุ่ม ไฮ่เพิ่นอยู่ลุ่มนะ เพิ่นหมานพานพี่น้องเนาะ มื้อเช้านี้เพิ่นเมือเนาะ เพิ่นเมือบ้าน เพราะว่าเพิ่นได้พานเนาะพี่น้อง ส่วนบ่าวลิดนี่บ่ได้ไปไส นอนแต่กับบ้านนี่กับกระตูบนี่เนาะ เพราะว่าน้องติมเพิ่นบ่สบายพี่น้อง อีกอย่างไปไสกะน้องติมย้านแน่เนาะ อยู่คนเดียวพี่น้อง และก็สำหรับวันนี้เนาะ เฮาสิมาหาอยู่หากินคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ คือเฮาเห็นเห็ดปวกนะ เห็ดปวกหลายพี่น้องเนาะ หลาย มื้อวานนี้เฮาเห็นได้ประมาณสองสามโฮงนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นจุ่มเป็นจุ่มเขาเจ้าอยู่เนาะ เห็ดปวกอยู่นะ เดี๋ยวเฮาสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเก็บเห็ดปวกนะพี่น้อง ไปเนาะ ก่อนอื่นเฮาจะไปชมภาพบรรยากาศก่อนเนาะ ฮอบกระตูบของเฮาพี่น้อง นี่ บรรยากาศยามเช้าๆ นะพี่น้อง มืดครึ้มเลยเห็นบ่ ມີແຕ່ເມກນະ ແຕ່ມື້ວານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມກໝອກນີ້ເນາະ ບໍ່ຫາຍຈັກທີ ເພາະວ່າຝົນຕົກພີ່ນ້ອງ. ບັນຍາກາດນີ້ ຮອບກະຕູບນີ້ນະ ມີແຕ່ໝອກເມກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ນີ້ບັນຍາກາດກະວິວທິວທັດພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງທາງໃດກໍບໍ່ເຫັນເນາະ ແນມທາງໃດກໍບໍ່ເຫັນ ເພາະວ່າມີແຕ່ໝອກເມກນີ້ແຫຼະບັງໄວ້ຕະຫຼອດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ດຽວເຮົາຊິພາກັນໄປຫາເຫັດກ່ອນເນາະ ເຫັດປວກກ່ອນ ເອົາເຫັດປວກກ່ອນນະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກະສາມພ້ອມແລ້ວນະ ນີ້ກະສາມກັບມີດເນາະ ພ້ອມແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ຕອນນີ້ນ້ອງຕິມກຳລັງຫຸງເຂົ້າຢູ່ເນາະ ໃຫ້ເພິ່ນຫຸງເຂົ້າແລ້ວກ່ອນພີ່ນ້ອງ ແລ້ວຈຶ່ງຄ່ອຍໄປເນາະ. ສາທຸ ເບິ່ງວິທີຫຸງເຂົ້ານະຂອງນ້ອງຕິມພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ຕື່ນສວຍແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ເພາະວ່ານ້ອງຕິມບໍ່ສະບາຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ກຳລັງຫຸງເຂົ້າຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍອັບໂຫຼດຄລິບໄປພ້ອມນະ ອັບໂຫຼດບັກຍາວໆພີ່ນ້ອງ ຄລິບມື້ວານນີ້ນະ ຍັງບໍ່ໄດ້ເນາະ ອັບໂຫຼດໄປແຕ່ຍັງບໍ່ທັນມີອິນເຕີເນັດລົງ ບໍ່ແມ່ນດາຕ້າລົງນະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ນີ້ຄລິບມື້ວານນະ ກຳລັງອັບໂຫຼດພີ່ນ້ອງ. ຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຊ່ວຍຕິດຕາມໃຫ້ບ່າວລິດເດັກດອຍແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈ. ຄ່ຳຄືນນີ້ກໍນອນໜາວ ໜາວແດ່ພີ່ນ້ອງ ອຸ່ນແດ່ເນາະ ເພາະວ່າເຮົາເອົາຜ້າຫົ່ມໃຫຍ່ມາແຕ່ບ້ານພີ່ນ້ອງ ນອນກໍອຸ່ນຢູ່ເນາະ ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ຮູ້ສຶກບໍ່ສະບາຍພີ່ນ້ອງ ເມື່ອຍກັບວຽກກັບງານແດ່ ເໜື່ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ສວນໄຮ່ເຮົານີ້ເປັນເຮັກຕານະ ພື້ນທີ່ເນາະ ພື້ນທີ່ນີ້ໃຫຍ່ເປັນເຮັກຕາພຸ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ເຮົາເສຍສອງຄົນເນາະ ມັນກໍເມື່ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄຫວແລ້ວ ເສຍຫຍ້ານີ້ ຍັງອີກ 5-6 ມື້ນີ້ນະ ອາດຈະເສຍແລ້ວເນາະ. ນ້ອງຕິມຫຸງເຂົ້າກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ຫຸງເຂົ້າເຊົ້ານະ. ສອງກະປ໋ອງບໍ່ນ້ອງຕິມ? ເບິ່ງສະພາບນ້ອງຕິມນີ້. ຫຼັງຈາກນ້ອງຕິມຫຸງເຂົ້າແລ້ວນີ້ ເຮົາຊິອອກໄປຫາເອົາເຫັດນະ ເຫັດປວກພີ່ນ້ອງ. ຄືເຫັດປວກນີ້ເຮົາເຫັນມື້ວານແລ້ວນະພີ່ນ້ອງ ມື້ວານນີ້ກຳລັງໂມ່ນງາມໆເນາະພີ່ນ້ອງ ກຳລັງເປັນດອກງາມໆ ດອກນ້ອຍໆ ກຳລັງປົ່ງຂຶ້ນໃໝ່ໆຈາກດິນນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ວ່າເຮົາຍັງບໍ່ທັນເອົາ ເພາະວ່າເຮົາມີຂອງກິນແລ້ວນະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ຍ ຄວັນໄຟ. ສຳລັບມື້ນີ້ເຮົາກໍມີຜັກກາດຢູ່ກັບໜໍ່ໄມ້ນະ ແຕ່ຢ້ານເຫັດປວກນີ້ມັນກາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ກາຍມື້ ຢ້ານມັນຊິເນົ່າ ເພາະວ່າເຮົາເອົາມື້ນີ້ນີ້ພໍດີເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ພໍດີຈ່ອຍເລີຍ.
พอแล้วส่ำนี้ บ่เฮ็ดหลาย ไป หาเห็ดกัน ทางนอกมันมืดนะ ทางในเพราะว่าเฮาอัดประตูเนาะ เพราะว่าลมแฮงพี่น้อง ไฟบ่ขึ้นเนาะ เห็ดปวกนี่ อันนี้ไกลกระตูบเฮานะพี่น้อง นี่บ่อนนี่ นี่กระตูบแล้วนะ บ่ไกลดอกพี่น้องเนาะ หากินแบบง่ายๆ นี่แหละ นี่พี่น้อง เห็ดปวก เห็นบ่ เห็ดปวกยามเช้าๆ เอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ เป็นโฮง เป็นโฮงแบบนี้เลยนะ นี่โฮงหนึ่งเนาะ กำลังหม่นงามๆ เห็นบ่พี่น้อง สามสี่ดอกนี่ หลายอยู่ได้ นี่ สามได้นี่ สี่บ่อนนี่นี่พี่น้อง สี่เนาะ กำลังปงใหม่ๆ แล้วก็ห้าบ่อนนี่พี่น้อง นี่ ห้าโฮงเนาะ เห็นบ่ ปาดโธ่ หมานคักหมานแน่แท้ลา นี่พี่น้อง ปาดโธ่ น้องติมกำลังเก็บอยู่เนาะ พอดีบ่น้องติมส่ำนี้
พอดี
พอดีนั่นเนาะ เมื่อวานนี้กำลังหม่นอยู่พี่น้องเนาะ แต่มื้อนี้นี่ มันอันนั้นแล้วพี่น้อง เริ่มใหญ่แล้ว ดอกมันเริ่มใหญ่แล้ว นี่ตัวเปื้อนๆ เนาะ น้องติมก็ทิ่ม ตัวมันเปื้อนแห้งพี่น้องนี่ <coughs> คัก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  นี่ โธ่ เก็บบัดนี้พี่น้องเนาะ ช่วงนี้นี่หากินสบายเนาะพี่น้อง เดี๋ยวอีก อยู่พุ้นมีนะ อยู่พุ้นมีประมาณสองสามโฮงพี่น้องเนาะ เห็ดปวกนี่ มีนะ อยู่พุ้นก็ได้ เพราะว่าเฮาเห็นมื้อวานนี้แหละพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮายังบ่ทันเอาคือกัน เพราะว่าเฮามีแนวสิกินพี่น้องเนาะ เฮาจะเอามื้อนี้เนาะพี่น้อง ถ้าบ่เอามื้อนี้ย้านมันกาย คือมื้อวานนี้มันกายแน่หน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง เฮากินอาจจะบ่แซ่บนะ ส่ำนี้นี่มันแซ่บพี่น้อง ส่ำนี้มันแซ่บ เห็นไหม ขาวจวดๆ เลย โอ้โห ปาดโธ่ พี่น้องเนาะ หมานคักหมานแน่แท้ละ นี่ดอกงามๆ แบบนี้เลย เห็นบ่ สิพี่น้อง นี่ส่ำนี้นี่ อร่อยนะ ปวกเริ่มกินนะพี่น้องเนาะ ถ้าเอาอีกบ่เอานะ ถ้าเอาบ่ทันนี่ปวกกินหมดเด้ นี่หมอดงามๆ มีพี่น้องแบบนี้นี่ เห็นบ่ อ้าโธ่ แต่มันมาคักเนาะมื้อนี้ แบบกระดอเนาะ ส่ำนี้นี่นะ โบด โอเคพี่น้อง คือตอนนี้เฮาเก็บเห็ดปวกตัวเฮาเจอนี่แล้วแล้วเนาะ หมดแล้วพี่น้อง แล้วบ่าวลิดจะหาบ่อนใหม่นะ คันละมันสิป่งอีกบ่อนใหม่พี่น้องเนาะ บ่าวลิดจะเลาะหาอีกตามไฮ่นี่เนาะ ตามไฮ่นี่ ภาคเบื้องเทิงนี่ก่อนพี่น้อง ภาคเบื้องลุ่มนี่ เดี๋ยวสิไปหาตอนเพลนะ ตอนทำงานเนาะ ตอนเฮ็ดเวียกพี่น้อง จะค่อยหาเนาะ ถ้าเห็ดปวกนี่ โตมันขึ้นใหม่ๆ นี่โมนๆ หั้นนะพี่น้องเนาะ โตมันเป็นแบบลูกศรหั้นนะ ใหม่ๆ หั้นนะ เฮาหาบ่เห็นได้พี่น้องเนาะ ถ้าเฮาไปบ่ฮอดมันน่ะ โตมันเริ่มใหญ่เริ่มมีดอกหั้น อันนั้นโตขาวหั้น เฮาจะเห็น <coughs> ไป ภาคเบื้องนี้นี่ เฮาจะหาเห็ดแถวนี้ก่อนเนาะ คันละว่าสิมีเห็ดตามนี่นะพี่น้องเนาะ นี่ล้างแล้วพี่น้อง สะอาดสะโอ้ง ดีครับ ต้มหมดเลยบ่น้องติม ฮะ ต้มครึ่งหนึ่งติ โอ้ ต้มกับผักกาดแน่ แล้วก็หน่อไม้แน่เนาะพี่น้อง น้องติมมาเนาะ นี่พี่น้อง ว้าว หอม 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 อร่อย อร่อยพี่น้อง นี่แบบนี้นี่แหละแซ่บที่สุด นี่แบบนี้นะ ป๊าดโธ่ พี่น้องไป บ่าวลิดจะต้มน้ำถ่านะพี่น้องเนาะ เฮ็ดกินถ่าเลย เรา นี่ใส่หนึ่งพอเนาะ บ่เอาหลาย ใส่มีดทันเด้ นั่นดิ ซีนแห้งพี่น้อง ใส่เนาะ เพื่อความหอม
ซีด ซีดอาจารย์รอ
เพิ่มความหอมพี่น้อง ความนัวเนาะ และความอร่อยอร่อย นี่ อาหารเฮาพร้อมแล้วนะ นี่ ผักกาดแล้วก็เห็ดปวกพี่น้อง เห็นไหม ปาดโธ่ พร้อมแล้วพี่น้อง พร้อมต้มเลยเนาะ ເຕີມແປ້ງນົວກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ ເພີ່ມຄວາມອະຮ່ອຍອະຮ່ອຍ. ໃສ່ແປ້ງນົວເນາະ ໃສ່ຫຼາຍແຊບຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ໃສ່ໜ້ອຍແຊບໜ້ອຍເນາະ ບໍ່ໃສ່ບໍ່ແຊບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ຄວັນໄຟເຂົ້າຕາ. ມື້ນີ້ນີ້ເມນູໜໍ່ໄມ້ນະພີ່ນ້ອງເນາະ ໜໍ່ໄມ້ ແລ້ວກະຜັກກາດ ເຫັດປວກເນາະ ແລ້ວກະຊີ້ນຫຼອດພີ່ນ້ອງ. ປ່ຽນເມນູເນາະ ຕອນແລງນີ້ອາດຈະປ່ຽນເມນູໃໝ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ຍ ບໍ່ອະລ່ອຍເລີຍພີ່ນ້ອງມື້ນີ້ນີ້ ເພາະວ່າໝາກເຜັດເຮົາໝົດເນາະ ໝາກເຜັດເຮົາໝົດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃໝ່ນະ ໂອ້ຍ ໜໍ່ໄມ້ນີ້ຕົ້ມມື້ວານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໜໍ່ໄມ້ໄຜ່ເອົາມາແຕ່ບ້ານ. ຕົ້ມເລີຍເນາະ. ພໍແລ້ວ ອັນນີ້ນີ້ຫຼາຍແລ້ວ ອັນນັ້ນເອົາໄວ້ຕອນເພນອີກ ຕອນທ່ຽງອີກ. ຜັກກໍງາມນະພີ່ນ້ອງ ເຫັນໄໝ? ຜັກກໍງາມ ອະລ່ອຍ.
ປັນບໍ່ຕ້ອງມາຈະບີ
ປັນແບບນັ້ນອະ
ແບບໄອ້
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໃສ່ຜັກກາດເລີຍນະ ປຶບ ພີ່ນ້ອງ ນີ້ ປາດໂທ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ເອົາ ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ເຮົາຈະເລີ່ມໃສ່ເຫັດປວກແລ້ວນະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ນີ້ ເລີ່ມໃສ່ເຫັດປວກແລ້ວ ຜັກກາດກໍໃກ້ຈະສຸກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອີ ຖ່າຍລະນະ ວ້າ ໝໍ້ໜ້ອຍນະ ເຕັມໝໍ້ນີ້ຄືວ່າສອງຄົນເຮົາກິນບໍ່ໝົດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເຫັດປວກເຊົ້າມື້ນີ້ກຳລັງງາມພໍດີນະພີ່ນ້ອງເນາະ ງາມພໍດີ ສ່ຳນີ້ນີ້ພໍດີ ພໍດີພີ່ນ້ອງ ພໍດີງາມເນາະ. ຕົ້ມປະມານ 5 ນາທີນະພີ່ນ້ອງ 5 ນາທີແຫຼະ ປົງເນາະ ປົງເລີຍ ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ສຸກເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້
ຣາດກູນຕະຫຼອດເລີຍ ໜ້ອຍກໍໄດ້.
ບາດບ່ວງລະຄລິບໜ້ອຍ.
ລັກເຈະລະມາຕາຍ.
ມາເດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ອາຫານຂອງເຮົາກໍສຸກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ຮ້ອນຈ່ວຍໆເລີຍເນາະ. ນີ້ເຂົ້າສານນະພີ່ນ້ອງເນາະ. มาเด้อครับ ກິນເຂົ້າກິນແກງນຳກັນພີ່ນ້ອງ ແກງເຫັດປວກໃສ່ໜໍ່ໄມ້ ແລະກໍໃສ່ຜັກກາດພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາຍົວໆນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມາພີ່ນ້ອງ ອະລ່ອຍນຳກັນເນາະ. ຕອນມັນເນາະ. ຄວັນໄຟ. ຜັກກາດ. ມືດແຮງ. ມາ ຜັກກາດພີ່ນ້ອງ. ມັນເລີ່ມມືດແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่าวลิดเองก็สิจบเพียงนี้เนาะ มื้อนี้ถ่ายคลิปอาจจะบ่ละเอียดปานใด เพราะว่าน้องติมเพิ่นบ่ค่อยสบายพี่น้องเนาะ และก็ต้องขอโทษขออภัย FC หลายๆ เนาะพี่น้อง ถ้าคลิปนี้บ่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัย FC เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ และก็ก่อนอื่นเนาะ บ่าวลิดจะขอลา FC ไปก่อนพี่น้องเนาะ เพราะว่าน้องติมเพิ่นบ่ค่อยสบายพี่น้อง ถ่ายคลิปนี้ก็บ่ค่อยคักปานใดเนาะ เว้าง่ายๆ พี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง เอาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้อง บ๊ายบายเนาะ